ตอนเช้าที่สถานีหัวหมากค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะไปรอดักถ่าย Kiha หนึ่งแปดสามที่กำลังจะไปปราจีนบุรี น่าจะมาถึงสถานีหัวหมากราวแปดโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็แปดโมงนิดหน่อย เดี๋ยวจะลงไปรอ Kiha หนึ่งแปดสามค่ะ ตอนนี้รถก็อยู่บนทางรถไฟสายตะวันออก ตรงหัวหมาก Kiha หนึ่งแปดสามกำลังมาค่ะ ตรงเวลาเป๊ะ ตอนนี้สัญญาณให้ไม้กั้นลง แต่ว่ายังมีรถผ่านไปได้ค่ะ ไม้กั้นลงทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง Hitachi กำลังมามาแล้วค่ะ สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ราแค่เปล่า โอ้ย ตื่นเต้นมาก สี่ห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ลากแคร่ผ่านสถานีกรุงเทพหัวหมาก แล้ว Kiha หนึ่งแปดสามก็กำลังออกมาสวนกัน โอ้ญี่ปุ่นสวนญี่ปุ่น ขอข้างบนอีกสักคัน โอ้ยสุดยอดมาก Kiha หนึ่งแปดสามค่ะ วันนี้ปราจีนบุรีอีกครั้งหนึ่ง สัญญาณให้ไม้กั้นขึ้นค่ะ โอ้โห จะได้สายสีเหลืองกับแอร์พอร์ตเรลลิงก์มาไม่ทัน รถไฟสายสีเหลืองวิ่งบนหัวเนี่ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็น Airport Rail Link ค่ะ น้องหนิม ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เมื่อวานมีฝนตก ตอนนี้น้ำยังขังอยู่เล็กน้อย ยังระบายไม่ได้ ที่สถานีหัวหมาก ลิฟต์ก็เปิดให้ใช้ปกติค่ะ เมื่อวานตอนเย็นๆก็ไม่ได้เปิด คงเช็คระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเปิดใช้ปกติ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็ยังไม่เสร็จเสียทีเดียว แต่ก็สามารถเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรีค่ะในช่วงเดือนนี้ ข้างล่างรถไฟสายตะวันออก ไม้กั้นลงอีกแล้วค่ะ เป็นรถดีเซลรางที่จะไปฉะเชิงเทรา สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ที่ลากแคร่เปล่ามาก็ยังจอดอยู่ค่ะ เป็น Hitachi โห นานมากไม่เคยเห็นเลย นานมาก ที่ไม่ได้ถ่ายแบบนี้ ตอนนี้ก็มีผู้คนทยอยขึ้นค่ะ ไม้กั้นขึ้นแล้วค่ะ ลุย วันนี้เช้าๆที่สถานีหัวหมากค่ะ สักพักหนึ่งน่าจะมี รถที่ไปฉะเชิงเทราอีกขบวนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนหัวหมากที่ติดกับรางรถไฟ เมื่อกี้ไปซื้อกาแฟมาคุณป้าก็น่ารักมากๆ ถ่ายบริเวณรอบๆสถานีให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ตรงนี้เป็นสถานีหัวหมาก แล้วต่อไปก็จะเป็นบ้านทับช้าง เราได้มีโอกาสรีวิวตอนกลางวัน ปกติจะมาถึงตรงนี้ก็ค่ำแล้ว แต่วันนี้มาตอนเช้า ภาพบรรยากาศเช้าๆก็สดใสสดชื่นค่ะ ก็จะมีร้านขายของเล็กๆน้อยๆ ตรงริมทางรถไฟ ก็จะมีหนูน้อยเด็กๆ ออกมานั่งเล่นริมทางรถไฟ ฝั่งนี้ดูเหมือนจะสงบเรียบง่าย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดูอีกฟากค่ะ แยกใหญ่ตรงนั้น ทั้งรถเมล์ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์แท็กซี่ วิ่งผ่านกันตลอดเวลา ถ้ารถไฟมาก็จะ ยกไม้กั้นลง ทุกอย่างก็จะเหมือนสงบนิ่งค่ะ อาจจะแค่เศษเสี้ยวนาที แต่ก็ยังดี ตอนนี้ขบวน สองเจ็ดแปด ค่ะ กำลังเข้ามาในสถานีหัวหมาก รถไฟสายสีเหลืองก็วิ่งผ่านไปผ่านมา ไม่เคยบรรจบกันสักที อยากจะได้ช็อตที่บรรจบกันสักครั้งหนึ่ง สัญญาณให้ไม้กั้นลงแล้วค่ะ
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้ากรุงเทพกับขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกบินทร์บุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ
สองเจ็ดแปดค่ะ
โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่สองค่ะ
เข้าชานที่สองนะคะ เป็นหัวรถจากอัลสตอม สี่หนึ่งสามสี่
สถานีต่อไป
ปล่อยขบวนสองเจ็ดแปดออกไปแล้วค่ะจากสถานีหัวหมาก ต่อไปก็จะจอดที่คลองตัน มาจากกระบินบุรี เป็นรถธรรมดาค่ะ อันนี้จะเข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพง หกตู้ค่ะวันนี้ จุดนี้จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วค่ะ ตรงนี้จะเป็นตารางการเดินรถที่สถานีหัวหมาก ว่าจะรอรถไฟสายตะวันออก อีกสักหนึ่งขบวนค่ะ แต่ก็กลัวฝนจะตก เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปรีวิวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สายสีเหลืองผ่านมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ